สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ดาอยู่ที่บ้านนะคะวันนี้ กำลังจะหาอะไรกินค่ะวันนี้ได้อะไรกินเอ่ยมาดูซิอาเฮียเอามาให้ค่ะมาดูค่ะ เมื่อกี้พี่ดาเพิ่งทำคลิป เขาเรียกอะไรเคลียร์ใจไปนะคะคลิปเคลียร์ใจในกรณีที่พี่ดาใส่ธงชาติประจำประเทศของเราผิดไปเนาะอ่าก็คือใส่แว่นตาแล้วมันก็มองไม่ค่อยชัดกับเพื่อนๆว่ามันเอ๊ะมันสีอะไรขึ้นก่อนวะพี่ดาก็ดูตั้งนานนะเพื่อนๆดูนานนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสักแต่จิ้มดูนานแต่ว่าเรา มันรู้สึกว่าตัวเองมัน มันไม่ค่อยชินเนาะเพื่อนๆเนาะว่าอยู่ต่างประเทศนานไม่ค่อยชินกับเอ่อ เอ่อความจำอันนี้แล้วเพราะว่าสมองพี่ดาเยอะกับเพื่อนๆมันมันค่อนข้างจะเยอะมันก็เลยจำพลาดไปเพราะว่ามันเอ๊ะสีปกติมันสีแดงคือชาติสีขาวศาสนาน้ำเงินมาหมายความว่าพระมหากษัตริย์ไทยใช่ไหมแต่พี่ดาไปกลับกันกลับเป็นสีน้ำเงิน <laughs> สีขาวสีแดงก็เลยแบบแจ็คพอตเลยแจ็คพอตค่ะแจ็คพอตโดนลมเอ่อยุมรุมรุมยำรุมทุบเหมือนเป็นกระท้อนเลยกับเพื่อนๆวันนี้พี่ดาก็เลยจัดจัดคลิปเคลียร์ใจไปเนาะว่าเราที่จริงแล้วเราอ่ะมันไม่ได้ตั้งใจเนาะเราก็ เราก็คุยกันแล้วก็เพื่อนๆเพราะว่าเราเป็นคนไทยเรามีอะไรเราคุยกันได้เราไม่ต้องอ่าอะไรล่ะ ไม่ต้องมาทะเลาะกันใช่ไหมครับพี่ดาพี่ดาก็อายุมากแล้วนะคะเพื่อนๆสายตาอาจจะไม่ค่อยดีแล้วก็อะไรล่ะเอ่อ เอ่อการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเราก็ต้องมีโดยเฉพาะที่สำคัญเราเป็นคนไทยนะเพื่อนๆเป็นพี่น้องกันเราเป็นพี่น้องกันเราถือว่าทุกคนโชคดีแล้วที่เกิดมาเป็นคนไทยเกิดบนพื้นแผ่นดินไทยดังนั้นเรื่องแบบนี้เราไม่ต้องมาทะเลาะกันนะคะเพื่อนๆซึ่งบางครั้งพี่ดาก็ตอบคอมเมนต์ไปว่าโอ้ย ข้าน้อยผิดไปแล้ว <laughs> มันก็ผิดจริงๆอ่ะจะไปจะไปโกรธใครล่ะคะก็ต้องเอ่อต้องต้องก็ต้องให้โอกาสตัวเองแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นที่เขาจะแสดงสิทธิ์ในฐานะความเป็นคนไทยที่หวงแหนและรักประเทศไทยคนหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ว่าประเทศไทยนะเป็นของพี่ดาคนเดียวดังนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะลงความเห็นว่าที่พี่ดาใส่มันไม่ถูกอย่างงู้นอย่างนี้แล้วพี่ดาก็มีสิทธิ์ที่จะอธิบายแล้วก็ตอบนะคะแต่ไม่แก้ตัวค่ะเพราะว่าพี่ดาเป็นคนทำเองเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ว่าหุยทำให้พี่ดาดัง ขึ้นมาภายในข้ามคืน <laughs> ยอดวิวเป็นหมื่นแล้วค่ะเพื่อนๆจากพี่ดามันก็ธรรมดาเนาะที่คลิป TikTok มันถ้าไม่ไม่เด่นแล้วก็ไม่เป็นที่สนใจของเพื่อนๆจริงๆก็จะไม่มีคนดูจนถึงหมื่น สำหรับคลิปตัวที่พี่ดาใส่ธงชาติผิดเนี่ยคนดูเป็นหมื่นมันเป็นอะไรที่ว่า ดังไม่รู้ตัว ดังแบบไม่ได้ตั้งใจดังเอ่อ ชั่วข้ามคืน ซึ่งมีเอ่อน้องๆเขาก็เตือนมา Hello hello I am so at home and uh, talking about uh, Thailand and uh, the Thai people เอ่อแล้วก็อะไรล่ะ มันก็เลยผิดพลาดกันได้ พอดีมีน้องน้องนกก็ทักบอกว่าพี่ดาจะลบคลิปไหม ซึ่งโอ้ยไม่ลบดีกว่า ไม่ลบดีกว่า เพราะว่าเราทำไปแล้ว แล้วก็มันมันก็ไม่ ไม่ถือว่าเป็น โทษที่ว่าถึงขั้นต้องต้องว่าอะไรล่ะ ถึงถึงขั้นถ้าว่าไปประณามประเทศไทยหรืออะไรสักอย่างนี้ก็สมควรจะลบพี่ดาเห็นด้วยที่จะต้องลบ เพราะว่าการที่เราเป็นคนไทย เราจะต้องเอ่อมีความกตัญญูรู้คุณจากกับประเทศของตัวประเทศที่ตัวเองเกิดใช่ไหมคะ แล้วถ้าทำอะไรไม่ดีก็สมควรจะลบใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่พี่ดาใส่แว่นตาแล้วยังมองไม่ชัด สวัสดีค่ะ Japanese <laughs> No, I'm Thai. I'm a Thai. I'm a Thai girl, Thai woman. Uh, not just Thai girl, uh, but I am a Thai woman. Yeah, I'm I'm so proud to be a Thai woman. Yeah, I'm <laughs> อ๋อค่ะค่ะโอ้ยน้องน้อยน้องน้อยมาแล้วพี่ดายังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ใช่น้องน้อยรู้ไหมว่าอืมมี มีเพื่อน TikTok คนหนึ่งเอาไป duet duet แบบ <laughs> duet จะพี่ดา เปิดไปมันเด้งขึ้นมาพี่ดาตกใจ พี่ดาคิดว่าเฮ้ยมันจะยังไงเขาเขาทำไมพูดเอ่อ duet กับลุงตู่เออเป็นคลิปเหมือนเราทำไมมีเราอยู่วะฟังให้จบเขาเขาติเขาตำหนิเรา แบบเออแบบชาเลยนะชาเลยนะน้องน้อยพี่ดาชาโอ้ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ที่แรกพี่ดาก็จะไม่ทำอะไรเนาะเออมันผิดพลาดไปแล้วมีแต่ตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ไปใช่ไหมแบบนี้แบบนี้ในเมื่อมีคนหยิบเรื่องนี้ เข้ามาเอ่อทำต่อมาเล่นต่อมามาไม่จบใช่ไหมมันไม่จบมันไม่จบแน่นอนพี่ดาก็ต้องจัดคลิปเมื่อกี้เพิ่งจัดไปเนาะเอ่อก็ตั้งกล้องไปก็พูดไปแล้วเนาะพอดีตัวเองก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ทำทำคลิปหนึ่งว่าฉันรักประเทศไทยจงภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยจงภูมิใจที่เกิดที่ประเทศไทยก็หรือก็เลยถือโอกาสไปดึงไปถ่ายแคปหน้าจอของช่อง YouTube ของตัวเองมาลงมาลงประกอบ ว่าเรานะเราไม่ใช่ว่าจิตใจเราจะเล็กๆนะจิตใจเราเป็นคนที่มีจิตใจใหญ่นะจิตใจใหญ่ที่ว่าฉันภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยฉันเห็นค่าของเอ่อเอ่อประเทศของเราเห็นค่าของความเป็นไทยเห็นค่าของความเป็นพี่น้อง ร่วมร่วมประเทศแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วจะอะไรล่ะไม่ไม่พูดอะไรที่ว่าไม่ดีกับประเทศไทยถึงเราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่พี่ดาก็ สัมผัสได้ว่า คนไทยเนี่ยมีหัวใจแห่งความรัก ความหัวใจหัวใจแห่งการเป็นพี่น้องกันนะจะโกรธกันจะทะเลาะกันแค่ไหนจะเดินจะม็อบตีกันขนาดไหนก็มาคืนดีอ่ะเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ดาช็อกในภาคปฏิบัติมันเกิดขึ้นจริงก็คือ มีเอ่อเส้นเสื้อแดงเสื้อเหลืองที่ปะทะกันที่หน้ารัฐสภาใช่ไหมแล้วตำรวจทหารมาช่วยใช่ไหมแล้วพอดีมันเป็นวันเกิดของในหลวงหรือราชินีคิดว่าในหลวงนะ ทุกคน <laughs> เป็นไปได้ยังไงทั่วโลกช็อกพี่ดายังช็อกเลยว่าประเทศไทยเราโอ้โหแบบวิเศษจริงๆมันเลิศมากอะมันเลิศมากมันอดที่จะพูดถึงไม่ได้มันอดที่จะภูมิใจไม่ได้ก็คือ ทะเลาะกันเออเออฉีดแก๊สน้ำตา ดันกันผลักกันล้มขว้างของใส่กันพอดีวันเกิดในหลวงจับมือให้ดอกไม้กันซะเฉยอย่างนั้นน่ะแล้วพอดีวันเกิดเสร็จเอ้าทะเลาะกันต่อโอ้โหนี่แหละบ้านเราไม่มีประเทศไหนที่จะมามาเหมือนประเทศเราอีกแล้วดังนั้นโคตรภูมิใจเลยภูมิใจในความที่พวกเรามีความรักให้กันภูมิใจในที่เอ่อเราจะโกรธกันแค่ไหนเราก็มาคืนดีกัน ที่สำคัญนะเราจะสัมผัสได้ว่าคนไทยอยู่ทั่วโลกเอ่อนะเอ่อเราจะมีเอ่ออารมณ์ที่ห่วงแหห่วงห่วงห่วงกันนะเพื่อนๆพี่ดานะคะพี่ดาไม่รู้ว่าคนอื่นมีมากแค่ไหนแต่พี่ดามีล้นหัวใจนะคะก็คือมีความห่วงใยพี่น้องก็คือคนไทยที่อยู่ทั่วโลกไม่ว่าเขาจะไม่ค่อยน่ารักไม่ไม่ว่าเขาจะเอ่อเยอะไปไม่ว่าเขาจะน้อยไป ก็คือเราก็เป็นพี่น้องกันเราจะใช้สรรพนามแทนตัวทุกคนว่าพี่ว่าน้องใช่ไหมคำนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมทั่วประเทศเลยเออป้าป้าลุงลุงอันนี้เท่าไหร่คะน้าน้าใช่ไหมที่ประเทศอื่นทั่วโลกมันมีไหมมันไม่มีใช่ไหมเพื่อนๆไม่มีใช่ไหมเออนั่นแหละซึ่งพี่ดาแบบ พอเรามันเป็นคนพลัดถิ่นเนาะมาอยู่ประเทศอื่นแล้วมันมีความ รู้สึกว่ามันขาดความอบอุ่นจากประเทศนะคะขาดความเอ่อที่ว่าคนอื่นจะมาเรียกเราโอ๊ยพี่พี่น้องๆทีขึ้นทีขึ้นเพราะว่าเราอยู่แต่ต่างประเทศใช่ไหมตั้งยี่สิบเจ็ดปี หรือมันจะเป็นสาเหตุนี้ก็ไม่รู้ที่เราเราลืมธงชาติของเรานะคะเพื่อนๆ <laughs> พี่ดาลืมธงชาติตัวเอง แต่ก็โอเคโอเคเพื่อนๆแต่ว่าพี่ดาไม่ใช่ว่าปุ๊บนะที่ที่ที่จริงพี่ดาเล็งตั้งนานนะเล็งมันตัวเล็กเนาะแผ่นแผ่นพิมพ์มันเล็กเล็งเล็งเล็งแล้วมันธงชาติมันเยอะมากนะเพื่อนๆแล้วโอ้ยมันใกล้เคียงมากเลยค่ะเพื่อนๆมันใกล้เคียงมากถ้าใครไม่ไม่เคยเขาเรียกอะไรไม่เคยผิดข้อนี้ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้จะไม่เข้าใจแต่ถ้า คุณคุณแบบคุณคุณจำผิดจริงๆแบบคุณไปจิ้มเราก็ว่าเฮ้ยลักษณะการเคลื่อนเคลื่อนรูปฟอร์มของธงชาติเหมือนกันเป๊ะแล้วการสลับเหมือนกันเป๊ะแต่เพียงว่าสลับวางผิดแค่นั้นเองนั่นแหละนั่นแหละ เอออ๋ออ๋อสวัสดีค่ะใครเข้ามามัวแต่อ่านเออมัวแต่พูดไม่ได้อ่านอ๋อผิดพลาดกันได้เอ่อถ้าถ้าอ่านผิดอ๋อ อ๋อ ไม่มีผิดไม่มีถูกอ๋อเป็นอย่างที่เราเป็นน้องดาอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า หัวใจของดาน่ะก็คือเออเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วก็คือเอ่ออะไรล่ะ เอ่อหัวใจที่เปิดแล้วก็แล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะไม่เห็นแก่ตัวเนาะไม่เห็นแก่ตัวแล้วจะเห็นกับคนอื่นดาจะเป็นคนที่ให้ความรักกับเอ่อกับคนอื่นก่อนจะเป็นจะบางครั้งมันจะเป็นข้อเสียนะที่ว่าถ้ารักถ้ารักรักแล้วรักเยอะด้วยลืมรักตัวเองนี่อันนี้อันนี้ก็จะต้องสงสารตัวเองสักนิดนึงเออเออถ้ารักแล้วเรารักเยอะกว่าตัวเองนี่หมายถึงว่าเออ เออเพศตรงกันข้ามที่เป็นแฟนเป็นสามีดาถ้าดารักพี่ดารักพี่ดาจะรักเยอะมากเป็นคนที่ว่าจนจนมานั่งแคร์เขาไปหมดนะมันเป็นอะไรที่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงนะคะเพราะว่าเราต้องรักตัวเองด้วยนะต้องหันมาดูแลตัวเองไม่ให้บอบช้ำไม่ให้ร้องไห้ไม่ให้ทุกข์ใจไม่ให้เสียใจจนเกินไปกับกับการใช้ชีวิตร่วมกับคู่ผัวตัวเมียนะคะแล้วแต่ว่าสำหรับความรักสำหรับที่พี่ดามีให้กับคนไทยนะคะพี่ดามีความรู้สึกว่า เราเป็นอะไรที่เราเราต้องต้องต้องเอ่อต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยเฉพาะคนที่พลัดถิ่นนะคะเพื่อนๆอย่างพี่ดาเนี่ยพลัดถิ่น บางครั้งเห็นว่าพี่น้องเราเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะพูดพูดแล้วมันมันเศร้า อ่อนไหวเรื่องความรักค่ะ ช่วงช่วงนี้คนที่ทำงานนวดจะจะโดนผลกระทบเยอะมากขาดรายได้ แล้วพี่ดาเพิ่ง ไม่พูดไม่ออกแต่แป๊บหนึ่ง มันมีข่าวมาจากชาวเยอรมันบอกว่าผู้หญิงไทยโดนไล่ออกจากบ้านโดนจัดจดหมายให้ ไล่ออกจากโวหนงที่เช่าอยู่ค่ะเพื่อนๆเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเขาจดหมายนี้ที่จริงถ้าเขาไปเดินเรื่องให้รัฐบาลคุ้มครองคนเช่าจะไม่คนผู้ผู้ให้เช่าจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไล่ออกเพราะว่าจะต้อง เขาเรียกอะไรมันเป็นสถานการณ์สถานการณ์ผิดปกติก็คือโควิดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะก็ขึ้นอยู่ด้วยว่า พี่น้องของเราไป ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลไหมมีการแจ้งภาษีในการทำงานขนาดไหนนะคะซึ่งพี่ดาได้ยินแล้วมัน มันไม่ใช่เรื่องที่จะมามาคุยกันบอกว่าเอ้ยคนนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะว่าอาเฮียก็คือสามีของพี่ดาเขาได้รับจากคนเยอรมันอีกทีที่เขาเล่าเพราะว่าชาวเยอรมันคนนี้มี เมียที่เป็นคนไทยใช่ไหมแล้วเขาก็คุยเรื่องนี้ว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้โดนจดหมายให้ออกไล่ออกจากที่เช่าอยู่เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเพราะว่าเจอผลกระทบไม่ได้มีงานทำเรื่องโควิดใช่ไหมเราเราเราฟังแล้วก็ เราก็มีความรู้สึกว่าสงสารขึ้นมาทันทีนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆฟังพี่ดาจากประเทศไทยนะคะหรือไม่ว่าที่ไหน ขอให้รู้นะคะว่าที่เมืองนอกเราต้องเราต้องพยายามสู้ให้ได้ถ้าเราสู้ไม่ได้เราต้องกลับบ้านเราไปก่อนคนที่มีสามีหรือมีใครดูแลที่มีคนช่วยหารค่าเช่าหรือมีคนที่ support ค่าเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องอาหารนะจะถือว่าคนนั้นปลอดภัยนะคะเพื่อนๆแต่ว่า หลายๆคนที่มีการหย่าร้างกับสามีนะคะเพื่อนๆโดยเฉพาะคนที่ต้องเลี้ยงลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยตัวคนเดียวแล้วแถมมีร้านนวดอีกต่างหากเป็นพวกที่บอบช้ำมากๆเป็นพวกที่ ซึ่งพี่ดาโทรไปหาเพื่อนที่อยู่ที่ฟรังก์เฟิร์ตเขามีร้านนวดค่ะเขาบอกว่าดาเอ้ยแกรู้ไหมว่าที่เยอรมันนี่มีคนไทยอ่ะที่เปิดร้านนวดแล้วต้องไปเขาเรียกอะไรเข้าโรงพยาบาลบำบัดเรื่องจิต ทำไมเหรอบอกเราก็ไม่รู้ใช่ไหมบอกว่าก็นี่ยังไงสถานการณ์โควิดมันกระทบมากบางคนเนี่ย เลอะเลือนบางคนนี่แบบเป็นโรคซึมเศร้าแล้วต้องไปหาหมอไปบำบัดบางคนก็คิดสั้นก็มีนะเธอรู้เปล่าเราเราก็เราอยู่พี่ดาเนี่ยถือว่าได้พึ่งผู้ชายนะคะถึงว่าจะรักผู้ชาย มากกว่ารักตัวเองแต่ว่า ดวงของพี่ดามันเป็นลักษณะว่าจะต้องมีผู้ชายควบคู่หมายถึง มีเสาหลักก็คือมีสามีเนาะเป็นผู้นำดังนั้นพี่ดาก็ถือว่าอยู่ในสถานะสถานะที่ปลอดภัยนะคะในในสถานการณ์ของโควิดนี้ก็คือจะมีเงินเดือนจากอาเฮียเราจะได้รับจากรัฐบาลช่วยเหลือแล้วก็มีบ้านให้อยู่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะคะอาเฮียเลี้ยงดูพี่ดาดีมากนะพี่ดาอยากได้อะไรนะก็ตอนนี้ช่วงนี้พี่ดา ไปลงทุนเรื่องหุ้นมันก็เป็นเรื่องอดีตเนาะแต่ว่ามันต้องมีการเคลียร์หนี้หนี้สินให้ให้มันหมดใช่ไหมพี่ดาเป็นคนจะไม่หนีหนี้นะคะพี่เพื่อนๆไม่หนีหนี้แล้วแต่ว่ามีคนที่หนีหนี้พี่ดานะคะเพื่อนๆมีคนที่หนีหนี้แต่ว่า อย่างว่าแหละค่ะใครทำอะไรทุกคนจะต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวตัวเองทำนะคะไม่ว่าในโลกนี้หรือโลกหลังจากความตายมาเยือนนะคะตัวนี้ต้อง พึงสังวรทุกคนว่าให้ทำในสิ่งที่เราอยากจะเห็น ในวันที่เราหมดลมหายใจถ้าเรากลัวให้เราทำตอนนี้ดีกว่าทำในสิ่งที่เราอยากเห็นอันนั้นดังนั้นพี่ดาจึงต้องรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองก็คือต้องต้องต้องเคลียร์ตัวนี้นะคะเพื่อนๆซึ่งซึ่งปกติแล้วพี่ดาที่จริงพี่ดาเป็นคนที่มีรายได้ ถือว่าไม่เลวนะคะเพื่อนๆคนหนึ่งเลยล่ะนะ โชคดีที่พี่ดามีบ้านแล้วสร้างบ้านที่เมืองไทยแล้วใจจริงนะเพื่อนๆถ้าพี่ดาไม่ลงทุนผิดพลาดพี่ดาสามารถกลับไปอยู่เมืองไทยได้แล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าการลงทุนของพี่ดานี่มันผิดพลาดเสียเสียเสียเรื่องหุ้นนะมันไม่ใช่ว่าเท่าสองล้านสามล้านมันรวมแปดล้านนะคะเพื่อนๆซึ่งมันพี่ดาก็มีอายุแล้วดังนั้นถ้าเรามาลงทุนผิดพลาดในช่วงที่ว่าเรามีอายุมันเป็นอะไรที่ว่า จะต้องเอ่อมันหนักมากนะคะเพื่อนๆดังนั้นนะพี่ดาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆประสบการณ์ชีวิตว่า ถ้าใครคิดจะเปิดกิจการส่วนตัวนะคะเพื่อนๆขอให้ให้ไตร่ตรองดูเยอะๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่มีอายุนะคะเพื่อนๆนะดาขอใช้คำนี้เพราะว่าสำหรับคนที่ยังมีแรงมีเวลาอยู่ก็ลองได้นะคะเพื่อนๆซึ่งพี่ดาก็ตอนนี้แหละซึ่งซึ่งพี่ดา อยู่ดีกินดีทุกอย่างดีแต่ว่าทำไมทำไมถึงพี่ดาบางครั้งพี่ดาไม่เข้มแข็งเหมือนเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่ดาเข้มแข็งกว่านี้เยอะนะคะเพื่อนๆเป็นอะไรที่ว่า แผนการชีวิตแต่ละอย่างที่พี่ดาวางมานะคะแบบเป็นอะไรที่เรียบแล้วก็สมบูรณ์มีมีการระมัดระวังมีการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นอย่างเช่นแทนที่จะไปไปซื้อทองซื้ออะไรเงินตุนไว้ธนาคารพี่ดาจะเป็นคนจับเรื่องที่ดินนะคะเพื่อนๆพี่ดามีที่ทางซื้อด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองร่วมเกือบร้อยไร่นะคะเป็นช่วงที่เพื่อนๆค่ะเป็นช่วงที่ ชาวบ้านพี่ดามาจากหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านหนองตออำเภอปากช่องตำบลจันทึกนะคะเพื่อนๆเอ๊ะเขาเรียกว่าอำเภอปากช่องตำบลจันทึกเออก่อนเอ่อแล้วก็มีคนกรุงเทพมามาคว้านซื้อที่ เยอะมากแล้วชาวบ้านน่ะขาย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 ตอนที่พี่ดาซื้อไร่ละ สามหมื่นห้าพัน นะเพื่อนๆตอนนี้ล่ะคะสามแสนค่ะนะคะเพื่อนๆ พี่ดาถือว่าพี่ดาเล็งไม่ผิดพี่ดาเพียงแต่ไม่ได้เล็งเก่งนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าพี่ดาอยากจะมีที่ไม่อยากให้ชาวบ้าน ถูกครอบเรียกอะไรในพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยคนกรุงเทพพี่ดาก็เลยอ้าวซื้อเงี้ยพี่ดาเป็นอย่างนี้พี่ดาถึงมีที่นะคะมีที่อันกว้าง ด้วยด้วยความคิดที่ว่า สักวันหนึ่ง เนื้อที่พื้นที่นี้มันจะหนาแน่นไปด้วยคนจากกรุงเทพนะมันก็ไม่ใช่ว่าคนกรุงเทพจะเป็นอะไรที่ว่าเออไม่ใช่พี่น้องกันแต่แต่หมายถึงว่าชาวบ้านนะคะเพื่อนๆพี่ดาหมายถึงว่าคนท้องถิ่นจะไม่เหลือที่ดินอันนี้พี่ดาคือสิ่งวิ่งตะครุบค่ะเพื่อนๆพี่ดาปิดประกันชีวิตของตัวเองหนึ่งรอบ เพื่อช่วยเหลือเอ่อทางบ้านนะคะแล้วก็ปิดประกันรอบหนึ่งก็คือเอาเงินมาซื้อที่ดินอันนั้นคือพี่ดาเล็งเห็นว่าประกันชีวิตอีกเอ่อสิบปียี่สิบปีมันจะได้เงินแค่ประมาณไม่ถึงล้านเนี่ยโอ้ยบอกไม่เอาดีกว่าเอาเงินตัวนี้สู้ไปจับที่ดินไปซื้อที่ดินไว้ซึ่งที่ดินมันมีแต่งอกเงยใช่ไหมคะเพื่อนๆอันนี้แหละคือสิ่งที่พี่ดาคิดว่าตัวเองเอ่อเดินเกมเดินหมากไม่ผิดพลาดแต่ที่ผิดพลาดก็คือเอ่ออย่างว่าเพื่อนๆนะพี่ดาฝันใหญ่ค่ะฝันใหญ่แล้วพยายามบินด้วยปีกของตัวเองนะคะก็คือไปลงทุนเรื่องหุ้นแล้วมันเกิดความโลภขึ้นทุ่ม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 ไม่หยุดแล้วทีนี้มันก็เลยเอ่อเขาเรียกอะไรมันมันเจอมันเจอลักษณะ เอ่อของของเกมสังเวียนของการเล่นหุ้นเนี่ยเป็นสังเวียนที่เอ่อ ไม่มีเอ่อจะว่าโหดร้ายก็ไม่ผิดจะไม่มีความปราณีนะคะเพื่อนๆสังเวียนแห่งการชกบนเวทีมวยเนี่ยมันยังมีกรรมการคอยห้ามคอยเบรกคอยหยุดใช่ไหมแต่สังเวียนของหุ้นเนี่ยมันมันเป็นลักษณะของการพนันชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆซึ่งซึ่งเอ่อนะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆพี่ดาไม่ได้เล่นเองนะคะพี่ดาลูกชายของพี่ดาเขาจะเขาจะมีอะไรบางอย่างที่ว่ามีความรักเป็นพิเศษในเรื่องหุ้นนะคะซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จมาจุดหนึ่งแล้วเขาก็อะไรล่ะเขาก็ ต้องการจะกระโดดกระโดดให้มันสูงขึ้นในระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาทีแล้วเขาก็ล้มลงมาล้มลงมาแล้วก็ตกอยู่ไปในดินโคลนที่มันทรุดเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเพื่อนๆตอนนี้ที่พี่ดาเจออยู่แต่ว่าโอ้พูดถึงเรื่องนี้ <laughs> เพลินเลยเพื่อนๆเออก็นั่นแหละก็วันนี้พี่ดาก็ได้ทำหน้าที่ของคนไทยคนหนึ่งนะคะที่ จะบอกเพื่อนๆว่านะขอโทษ ผิดไปแล้ว <laughs> ดิฉันไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ก็ข้าน้อยผิดไปแล้วป้าผิดไปแล้วยายผิดไปแล้ว <laughs> นะนั่นแหละค่ะก็เลยมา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 เปิดใจว่านะก็ เปิดใจว่าผิดแล้วก็บอกแล้วก็บอก พี่น้องว่าภูมิใจภูมิใจนะคะเพื่อนๆไม่ว่าประเทศเราจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะมันทุกประเทศแหละเพื่อนๆถ้ามีการเอ่อเขาเรียกอะไรมีอำนาจเงินอำนาจบารมีมีการแข่งแย่งเกิดขึ้นนะคะผู้นำกับผู้นำในตัวผู้นำนะคะเพื่อนๆแล้วก็บางครั้งผู้นำไม่ฟังเสียงประชาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยมาประกอบกันก็จะมีการโต้แย้งมีการเดินขบวนมีการม็อบปะทะกันมันเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่าอะไรล่ะ ยังไงก็จงภูมิใจว่า ประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศ ที่สมบูรณ์และศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆมีวัฒนธรรม ที่เต็มไปด้วยความรักมีเขาเรียกอะไรล่ะ มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีอะไรล่ะแบบแบบอย่างที่ดีงามนะคะเพื่อนๆเรามีผู้นำประเทศที่เป็นมีพระมหากษัตริย์นะคะเพื่อนๆพระมหากษัตริย์เราเราจะไม่ก้าวก่ายในในในเรื่องส่วนตัวนะคะเพื่อนๆแต่ รากฐานของเราก็คือมีพระมหากษัตริย์ที่ว่าอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวของพวกเราอีกอีกทางหนึ่งนะคะที่ทำให้พวกเรารักประเทศแล้วก็รักกันนะคะเพื่อนๆและเรื่องส่วนบุคคลเราจะไม่ก้าวก่ายนะคะเพื่อนๆนะ โอ้ยใครเอ่ยน้องน้อย เป็นอย่างที่เราเออเออตื้นตันเนี่ยแซวแซวพี่ดานี่แหละหัวใจเห็นหัวใจเปิดหัวใจข้อหัวใจ <laughs> น้องน้อยน้องน้อยทำไมไม่บอกว่าพี่ดาทำไมไม่เข้าเรียน เออแซวมาหน่อยพี่ดาทำไมไม่เข้าเรียนออนไลน์เออถ้ามีอะไรเด็ดเด็ดเด่นเด่นพี่ดามั่นใจว่าน้องน้อยจะแบ่งปันพี่ดาใช่ไหมพี่ดาจะบอกบุคลิกนะว่า ตัวเองอ่ะมันเป็นแบบเนี้ยตัวตนของพี่ดาเป็นแบบเนี้ยไม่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 ชอบเข้าเรียนสมัยเป็นนักเรียนนะน้องน้อยพี่ดาจะบอกพี่ดาเนี่ยเป็นคนไปโรงเรียนสาย นะแปดโมงเช้าอ่ะพี่ดาถึงโรงเรียนนะแค่นี้พอไหมแล้วก็ถ้าไปโรงเรียนนะ ชอบโดดเรียนเราไม่ชอบไปโรงเรียนไม่ชอบเข้าห้องเรียนแต่ว่าถ้าไปเรื่องการกีฬา เรื่องการเกษตร มาพี่ดาอยู่ข้างหน้านะ <laughs> พี่ดาอยู่ข้างหลังพี่ดาอยู่ข้างหน้านะคะเออพี่ดาจะเป็นคนรักเรื่องเรื่องการภาคปฏิบัติและเรื่องอะไรบูบูเรื่องปฏิบัติเลยคือไม่ชอบไม่ชอบไปนั่งนั่งแบบเออโอเคใช่เคล็ดลับบอกมาบอกมาแล้วพี่ดาจะลุยกระโจนทันทีนี่คือพี่ดานะคะดังนั้นพี่ดาจึงมีความรู้สึกว่าไปนั่งเรียน เออแล้วแล้วพี่ดาก็ต้องไปทำเนื้องานอยู่ทีพี่ดาซึ่งข้อนี้ทุกคนจะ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 ได้ยินประจำที่พี่ดาจะพูดเป็นคำพูดของพี่ดานะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนต้องไม่ไปเรียนนะคะทุกคนต้องไปเรียนนะคะบุคลิกของใครของมันของใครมีบุคลิกที่เด่นตัวไหนแล้วสามารถจับแล้วมาใช้งานได้ให้เอาตัวนั้นนะคะซึ่งพี่ดารู้สึกว่าบุคลิกของตัวเองรู้สึกจะเป็นบู๊กีฬาการแสดงลุยเลยสรุปก็คือพี่ดาลุยตอนนี้เห็นไหมพี่ดาก็มาเป็น TikToker เป็นยูทูบเบอร์ยังไม่พอนะยังเขาเรียกอะไรเป็นยูทูบเบอร์ ยังยังยังสลดไม่พอ <laughs> ยังดังไม่พอใช้คำนี้อย่าไปพูดคำว่าสลดตอนนี้ต้องมาเป็น TikToker TikToker ช่องเดียวไม่พอต้องเป็นสามช่อง TikToker เรียบๆไม่พอต้องดังด้วยโอ้ดังแบบข้ามคืนก็นี่ไงดังเพราะธงชาติประเทศเราไง <laughs> โอเคโอเคโอ้โหพี่ดาพูดยาวเลยเนาะวันนี้โอ้ก็คือมาคุยเพื่อนๆฟังว่าเออนี่แหละว่าได้ทำหน้าที่ของความเป็นคนไทยได้มาคุยกับพี่น้องได้มาเคลียร์ใจกับพี่น้อง TikToker ที่เขาข้องใจว่าเราเป็น TikToker เป็นผู้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นบุคคลสาธารณะแล้วจะเราจะต้องออกมาเคลียร์เอ่อพี่ดามีความรู้สึกนี้ดังนั้นพี่ดาจึงทำคลิปนี้ลงวันนี้นะคะเพื่อนๆนะปกติพี่ดาจะตอบแค่คอมเมนต์ไม่ได้แล้วต้องเคลียร์แล้ว <laughs> ไม่ได้เคลียร์มันภาคปฏิบัติคุณทำไปคุณก็ต้องมาแก้อ่ะเรียนผูกก็เรียนแก้เนาะ ซึ่งซึ่งพี่ดาคิดว่ามันก็ เออ
Schon vier Uhr, ne?
นะ
Muss essen.
อ่ะอาเฮีย is live นะ อีจะไปละโอเคโอเคอาเฮียบอกว่าอาเฮียบอกว่ากินนะเอากับข้าวมาให้กินแล้วจะสี่โมงเย็นแล้ว